คุณ โอ้ย คุณ Kriangsak โอ้โห ภาษาไม่มีวรรณยุกต์นะลุงก็ <laughs> โอเคเอาครับไม่เป็นไร ก็แปลว่าฟังคลิปต่างๆของลุง นะมันก็สะท้อนมาในขั้วหัวใจ นะ ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มที่ใช้โรงพยาบาล นะ ประกอบสมาชีพชอบอยู่ ก็คงไม่พอใจกับลุง แต่ถ้าหากว่าโดยรวมที่นี่ฮะมนุษย์มนาที่ไปใช้โรง ลุงเรียกว่าโรงขังสัตว์นะเอาเอาเปล่า ยังมีคำหนักกว่านี้อีกนะ โรงขังสัตว์ก็แล้วกันนะพอไหมครับ ก็คือโรงพยาบาลที่เขาว่านะ โอเคนะภาษาลุงนะ โรงขังสัตว์ <laughs> นะเอาล่ะ งั้นเพียงแค่ฟังเสียงเพียงขันใบเดียว โรงพยาบาลปิดแน่เพราะขันใบเดียว คำถามง่ายๆครับดีไหมครับ รู้ไหม รายจ่ายที่เกิดขึ้นเป็นเงินนะครับเงินบาทนะฮะ คำว่าโรงพยาบาลคำเดียวนี่นะครับ เงินหมุนเวียนอยู่ในกรอบอ้างถึงอ้างอิงคำว่าโรงพยาบาลของโลกใบนี้นะครับมันมากเหลือเกินครับท่านมากเหลือเกิน ในที่สุดแล้วรู้ไหมประเทศชาติจะสูญเสียไปกับสิ่งนี้มากมายมหาศาล ถ้าไม่ยอมเข้าใจตัวเองสำหรับตัวท่านคือพยายามรักษาตัวเอง นะอย่าให้อาชีพอื่นเข้ามาตีตราบาปให้เราท่านอีกเลย ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมจะรู้จักตัวเอง เยียวยารักษาตัวเองตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเพราะธรรมชาติมันดูแลธรรมชาติอยู่แล้วโดยสันฐานของธรรมชาติ นะโดยอนุมูลอิสระที่เขาว่าสันฐานธรรมชาติมันดูแลธรรมชาติอยู่แล้ว วิทยาศาสตร์ต่างหากที่มาทำลายธรรมชาติลุงพูดกันมาเกินกว่ายี่สิบปีแน่นอนไม่เคยเปลี่ยนคำพูด เช่น พูดดีไม่ดีพูดดีพูดไปหน่อยแล้วก็นี่ก็โดนล็อกแหละ นะบางทีของจริงความจริงพูดจ่าๆก็ไม่ได้มนุษย์เป็นเหวอะไรโลกใบนี้เอาหน้า นะก็ต้องใช้สติปัญญาอีกระดับหนึ่งจะต้องเข้าใจตัวเองให้ได้ด้วยและทางฝั่งคุณก็ดีแล้วที่แสดงความเห็นบอกว่าเออถ้ามีลุงหงอกข้อขันเป้งเดียว ผู้คนอาการจากว่าได้ป่วยมันหายไปถามว่าดีไหม รู้ไหม ขออนุญาตครับ คนไทยประเทศไทย มันจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองก็คือเรื่องของการเยียวยารักษากันและกันเนี่ย เดิมเริ่มต้นสามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกเฮอริ ดีใจด้วยทุกอย่างทุกประการมาถึงวันนี้ผมบอกว่าสามคือการเซ็นอนุมัติซื้อขายนี่นะครับไอ้เรื่องของเคมีนี่แหละครับตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้มันครอบงำอยู่ดีผมไม่ไปถึงหัวว่ะ นะ ดับเบิลยู เอช โอ นั่นนะครับ องค์การอนามัยโลก มันจะล่มสลายไปซะทั้งหมด เอาไม่อยู่หรอกครับ เรื่องของไวรัสไวรอยด์เอาไม่อยู่หรอกครับ งั้นมาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ดีมากแล้ว ไม่ต้องมีรายจ่ายออกนอกประเทศเงิน สี่สิบ บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไหลออกนอกประเทศหมดนะครับ อีกหน่อยมันก็หมดตัวไหมครับ คนไทยประเทศไทย กลับมานะครับ รักษาตัวเอง เป้าหมายลุงอยู่ตรงนี้ สำหรับลุงทำได้แน่นอน โอเคไหมครับ ก็ยินดีด้วยที่ได้ส่งความคิดเห็นอย่างนี้นะฮะ มีอะไรติดตามเพิ่มมาอีกนะครับ คุณ Kriangsak นะครับ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานจบข่าวครับท่าน